ออกเดินทาง ไปตามหาสมบัติก่อนการแข่งขันเบเบที่ลพบุรีผ่านรถไฟพร้อมแล้วก็แขบไปกัน อยู่ที่สถานีรถไฟสายสีแดงแล้วเดี๋ยวเราต้องไปหลักหกเพื่อที่จะขึ้นรถไฟปกติซื้อตั๋วมาเรียบร้อยแล้วทุกคน แต่ยังไงก็ต้องรีบไปตามหาเพราะเวลาการแข่งขันของเราคือบ่าย 2ทุกอย่างต้องเสร็จให้เรียบร้อยก่อนการแข่งขัน ทุกคนคิดว่าใครกันที่เป็นคนเอาไปซ่อนสมบัตินี้หรือจะเป็นหน้ากากปริศนา รอติดตามได้และถ้าใครดูมาถึงจุดนี้อย่าลืมจ่ายค่าผ่านทางด้วยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่หลงหงเองนะคะบอกเลยว่ากดฟรีไม่เสียตังค์สักบาท เพราะว่าเรากำลังจะตะลุย1 ล้าน subscribe เป็นครอบครัวเดียวกันนะจ๊ะ ทุกคนรู้ไหมว่าเมื่อเช้าเนี่ยพี่หลงกำลังนอนหลับสบายเย็นๆเลยนะอากาศหนาวมากเลยอยู่ๆก็มีเบอร์ปริศนาโทรเข้ามาอีกแล้วแล้วเสียงที่พี่หลงได้ยินก็เป็นเสียงจากเครื่องดัดแปลงเสียง
กลับมาแล้วนะครับ คุณฮะหลง
แล้วทุกคนคิดว่าเขาเป็นใครหรือหน้ากากปริศนากลับมาแล้วแล้วบอกเลยนะทุกคนว่าพี่หลงเกือบซื้อตั๋วรถไฟผิดด้วยนะฮาใหญ่เลยแล้วตอนนี้คือบอกเลยว่าอากาศหนาวมากๆ15 องศาเด็กใต้ไม่ชินเลยกับองศาแบบนี้ นั่นก็คือเบเบตัวใหม่ ว่าแต่มันคือตัวอะไรแล้วทำไมต้องไปถึงลพบุรีทุกคนรู้ไหมเนี่ยและเรามีเวลาแค่2 ชั่วโมงในการหาเท่านั้นก่อนที่การแข่งขันเบเบจะเริ่มขึ้นทุกอย่างอยู่ในเวลาที่กำหนดเราต้องรีบตีรถเพื่อไปแข่งขันที่โลตัสลพบุรีถ้าหาไม่เจอทุกอย่างเท่ากับจบของชิ้นนี้มันสำคัญมากๆเพราะมันคือสมบัติที่ถูกท้าทายว่าให้พี่หลงไปเอาเท่านั้นและทุกคนคิดว่าพี่หลงจะทำได้ไหมไปดูกัน เราต้องขึ้นขบวนที่3นะทุกคน ถึงแล้วทุกคน มาถึงก็เจอลิงเลย ง่วงมากเลยเดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนดีกว่า ตอนนี้นะทุกคนพี่หลงก็อยู่ที่ลพบุรีเรียบร้อยแล้วนะตอนนี้นะทุกคนอุปสรรคของเรานะก็คือการต้องฝ่าดงลิงให้ได้เฮ้ยทุกคนลิงมาลิงมา เดี๋ยว ครั้งที่แล้วนี่มาลพบุรีลิงเยอะกว่านี้ไหมเนี่ยเฮ้ยนี่ไงทุกคนพี่หลงเจอลิงแล้วแต่อย่าเข้าไปใกล้มากนะถ้าเจอลิงนี่อย่าไปอยู่ใกล้นะทุกคนอันตรายมากๆเลยเดี๋ยวพาไปดูลิงกัน <laughs> ตอนนี้เหมือนจะมีแค่ลิงที่เป็นหุ่นนะคะเพราะว่าลิงจริงๆ เหมือนแทบจะไม่ค่อยมีแล้วเนาะตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟนะคะของลพบุรีและบอกเลยว่าบ้านเมืองสวยมาก ขุมทรัพย์ของเราหรือสมบัติเบเบตของเรา อยู่ณที่แห่งนี้ใช่ไหมเจ้าจ๋อ กว่าจะมาถึงนะคะหนาวมากบอกเลยว่าหนาวมากเราต้องเข้าไปตามหาสิ่งที่เรียกว่าสมบัติลึกลับของคนลึกลับที่โทรมาให้เรามาตามหานะคะทุกคนคิดว่าพี่หลงจะหาเจอไหมแล้วถ้าใครเจออะไรอย่าลืมสอดสายสายตาและพิมพ์คอมเมนต์บอกพี่หลงหน่อยว่าเห็นอะไร โอเคไหม ไปกันทุกคนวิทุกคน เราเจอจักรยานพอดีเดี๋ยวเราให้ลุงเขาพาไปลุงคะช่วยพาหนูไป หาสมบัติหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะไปเลยลุง เราจะไปหาสมบัติกันนะทุกคน แต่มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เหมือนทางนี้เรามาแล้วเลย แล้วข้างหน้าจะมีเซเว่นทุกคน ใช่ไหม นั่นไงเซเว่น ลุงพาเรามาผิดปะเนี่ย ใช่ปะเนี่ยทุกคน คุ้นๆเนาะ พี่หลงว่าเริ่มคุ้นๆ รถไฟ คุ้นมาก ถึงแล้วลุง อันนี้เหรอคะที่หาสมบัติ โอ้ ขอบคุณค่ะ ลุงบอกว่าที่นี่อะทุกคน ไปตามหาเนอะไป โอ้ ที่แค่ทางเข้านะโอ้สวยมาก ตั๋วราคาแค่10 บาทนะทุกคน สวยมากจริงๆอะไม่คิดเหมือนกันนะว่าบ้านเมืองเราเมืองไทยเนี่ยจะมีที่ท่องเที่ยวได้สวยขนาดเนี้ย โอ้ โอ้ยิ่งมาตอนเช้าๆแบบเนี้ยคือแบบแล้วมันเป็นอิฐสีส้มแดงอะมันขับผิวมันสวยมากจริงนะทุกคน โอ้ my god สวยเลยเบอร์นั้นน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ได้แล้ว พี่หลงไม่ได้มาเที่ยวพี่หลงมาตามหาสมบัติตามที่คนมาส่งจดหมายมาว่าแต่สมบัตินั้นจะอยู่ที่ไหนอ่ะ เปิดลายแทงแป๊บ มันอยู่ที่ไหนนะเขาบอกว่าอยู่ใต้หิน ใต้หินเหรอสมบัติมี4 อันเลยเหรอทุกคนแล้วเราจะไปเจอตรงไหนล่ะเนี่ย ออกตามหาดีกว่าทุกคน ตั้งใจทำภารกิจหน่อยทุกคนช่วยพี่หลงดูหน่อยนะ ว่าอยู่แถวไหนกันบ้าง โห อะไรกันเนี่ยทุกคน ประเทศไทยเรานี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะ โอ้ย แม่จะโว้ย อะไรสวยปานนั้นน่ะ ณเวลานี้คือเวลาที่เรากำลังออกตามหาสมบัติ และใครจะไปคิดว่าสมบัติจะอยู่ในสถานที่โบราณณลพบุรีที่แห่งนี้ ที่ที่มีลิงเจี๊ยกเจี๊ยกหอกหอกเยอะไปหมด ตอนนี้เรากำลังเดินทางตามหาในสถานที่ต่างๆ ถ้าน้องๆมีโอกาสนะ ชวนพ่อชวนแม่มาดูได้นะ สวยมาก หูส้มเขียวหวานแอปเปิลอะไรอ่ะ ใครขายอะไรแถวนี้นะหิวหิวพี่หลงก็มากับเบเบนะ ตอนนี้เรามีเวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมงเท่านั้น ตอนนี้ที่เราถ่ายมาก็อยู่ที่ 5 นาทีแล้ว เพราะงั้นเราต้องรีบเร่งทำเวลาก่อนที่เราจะไปแข่งเบเบดกันที่ต้องเป็นหน้ากากปริศนาแน่ๆ แล้วน้องๆคิดว่าเป็นใครที่ส่งสารทางลบให้พี่หลงมาหาถึงลพบุรีขนาดนี้ หูดูดิ โอ้ย เราจะอยู่ช้าไม่ได้แล้วทุกคน เราต้องรีบตามหาแล้ว ไปตามหากัน หาไม่เจอเลยนะทุกคน ดูดิ แบบ คือสวยมากอะ โห ธรรมชาติแบบ อันนี้อะไรเนี่ย ธรรมชาติมากอะทุกคนดูดอกไม้ดิ คือแบบเราสามารถเห็นอะไรแบบนี้ได้ที่ไทยอะ เฮ้ย แต่ในแผนที่มันบอกว่า อยู่ใต้หิน ผืนใหญ่ๆสี่เหลี่ยมเหรอ ใช่ไหมเนี่ย ตรงไหนอะมีไหมเนี่ย โหเขาเพิ่งตัดหญ้าหรือเปล่า เออ เหมือนเขาเพิ่งตัดหญ้าเนาะ โหดูหญ้าทุกคน เห็นหญ้าปะ โหสุดยอดเลยอะ ขอหน่อย อุ้ยมันสวยมากเลยนะ แต่อย่าไปจับนะอย่าไปจับ เผลอจับไปแล้วนิสัยไม่ดีเลย ไม่ได้นะทุกคน ห้ามไปจับนะ ทุกคนเห็นอะไรก็บอกพี่หลงหน่อยนะ เฮ้ย เฮ้ย ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหมเนี่ย ชิปของเบเบ้ดิทุกคน พูดเป่าก่อนเป่าก่อน เป่าก่อน อันนี้มันชิปของเบเบ้ดิ ตัวไหนล่ะเนี่ย เป็นเหล็กด้วยอ่ะ มันก็ได้อยู่นะ มันก็เหล็กอยู่อ่ะ เฮ้ย ทุกคน นี่เรากำลังเจอชิป นี่จะเป็นเบเบ้ตัวใหม่ ทุกคนคิดว่าไง ใช่ไหม แบบที่พี่อารมณ์คิดแล้วทุกคนคิดหรือเปล่า ถ้าใช่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะ เจอแล้ว1ชิ้น ได้รับชิปเบเบดมา1อัน นั่นคือล็อกชิปนะ แต่ของตัวอะไรพี่ไม่แน่ใจนะทุกคน เพราะงั้นออกตามหาต่อ ไป let's go สวยโคตร ในปริศนาต่อไปนะเขาบอกว่าสังเกตต้นไม้ใหญ่พาเธอไปสู่สมบัติต้นไม้ใหญ่ พาเธอไปสู่สมบัติ ต้นไม้ใหญ่แถวนี้มีเหรอ มันจะมีเหรอทุกคนต้นไม้ใหญ่พี่เดินมาไม่เห็นเลยอะ อันแรกเราได้ล็อกชิปแล้วเขาบอกว่าอยู่ใต้หิน ต้นไม้ใหญ่ไหน อันนี้ปะโอ้ยใช่ปะ ไม่น่าใช่ ต้นไม้ใหญ่เหรอ พี่หลงว่าพี่หลงยังไม่เห็นต้นไม้ใหญ่ทุกคนเห็นบ้างไหมเนี่ย พี่ว่าพี่นั่งพักแถวนี้ดีกว่าเหนื่อยว่าต้นไม้ใหญ่มันต้องอยู่ตรงไหนกัน เขาเรียกว่าต้นไม้ใหญ่อะนะ มันจะต้องใหญ่ขนาดไหนใหญ่กว่าตัวพี่หลงไหม หรือว่าใหญ่แบบใด สวยอากาศดีเย็นสบายช่วงนี้น่ามาเที่ยวมากเฮ้ย เรียกสติตัวเองเรามาหาสมบัติเพราะมีคนท้าทายให้มาหาสมบัติที่ลพบุรี ว่าจะ พี่หลงเดินเดินเนี่ยไม่เจอลิงสักตัวจริงๆเนี่ยทุกคน ลิงเขาไปไหนมีใครรู้บ้างเนี่ย ลิงอยู่แถวไหน เจี๊ยกหอกอยู่ไหนหอกเจี๊ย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 กเอ้ยทุกคนนั่งพักตามริมต้นไม้ดีกว่าเนาะ เขาบอกว่าต้นไม้ใหญ่นะทุกคนตามที่บอกก็คือต้นไม้ใหญ่แล้วแบบว่ามันจะพาเราไปหาสมบัติเจออะไรเงี้ยอยู่ข้างต้นไม้แต่พี่หลงไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน นั่งพักสักแป๊บแล้วเดี๋ยวเราออกเดินทางตามหากันต่อนะทุกคนถ้าทุกคนรู้ว่าอยู่ที่ไหนบอกพี่หลงเลยนะพี่หลงจะรีบหาเลย ไปตามหาที่อื่นกันต่อดีกว่าทุกคนพี่ว่าแถวเนี้ยมันน่าจะไม่มีแหละ คำใบ้ต่อไปเขาบอกว่าตรงไปจากต้นไม้ใหญ่ แล้วจะพบสมบัติชิ้นใหญ่สีทองเหลืองอำไพชิ้นใหญ่สะใจที่หน้าประตู ไหนประตู ฮัลโหล Open the door อยู่ไหนประตูอยู่ไหนอะ ไม่เห็นมีเลยประตูอะ โอ้ยไหนประตู อยู่ไหนเอ่ยเฮ้ย เดินปุ๊บเจอปั๊บอยู่ขวามือ ทุกคนเห็นประตูปะ นี่ไง ทางเข้าประตูทางไหนเนี่ยเราต้องอ้อมนะเราต้องอ้อมไปฝั่งนี้นะทุกคน เฮ้ยเอาเรื่องอะเนี่ย เขาเขียนไว้ดิบดีเลยนะเนี่ยไปกันทุกคน เริ่มหอบเริ่มเหนื่อยแล้ว <coughs> สีทองอลาม สีทองอำไพสีทองอลามเหรอเขาบอกโห ประตู โหนี่ไงทุกคน โหสวยมาก อันนี้เราสามารถขึ้นไปได้ไหมไม่เข้าดีกว่าเนาะเป็นโบราณสถานเดี๋ยวไปทำอะไรเขาพัง โหสุดยอดเลย เราอยู่หน้าประตูแล้วนะทุกคนอาจจะต้องสำรวจรอบๆนะว่ามีตรงไหนบ้างนะ โอ้สร้างอะไรสวยๆแบบนี้ได้เนาะ ทั้งที่มันผ่านมาหลายแบบพันปีหรือว่า100 ปีนะ แต่แบบ จะพูดยังไงอะต้องพันแหละต้องพันละจังหวะนี้ต้องพันปีแล้วแหละคือแบบมันยังดูแบบ สวยอยู่เลยอะ โหต้นไม้เข้าไปงอกในนี้ด้วย ภารกิจนี้ก็คือจะให้ทุกคนช่วยกันควานหานะถ้าเห็นให้ตะโกนบอกเรียกเลยว่าพี่หลงพี่หลงผมเห็นแล้วหนูเห็นแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นแจ้งเตือนให้พี่หลงนะแล้วพี่หลงก็จะหยุดแล้วก็สเกลตรงนั้นแบบเป็นพิเศษก็คือดูตรงนั้นเป็นที่พิเศษเลย โห แล้วก็แต่ละที่เป็นร่องๆเหรอเห็นแล้วตะโกนบอกว่าพี่หลงผมเห็นแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหนนะ มันมีที่ต้องสงสัยอยู่นะทุกคน ก็คือบริเวณตรงที่ต้นไม้ปิดอยู่ พี่หลงว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ ทุกคนคิดเหมือนกันไหม ถ้าคิดเหมือนกันคอมเมนต์บอกด้วยโอ๊ย เจ็บ เอาละนะ เราจะ ดูแล้วว่ามีอะไรไหมบอกว่าทองอลามใหญ่สะใจใช่ไหมมา เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เจอจริงๆคุณได้รับฐานเบสมา1ชิ้น สีทองเหลืองอำไพเหลืองอลามสุดยอดอุ้ยเหลืองจริงนะ โห โห เห็นแล้วอยากกินวัฟเฟิล เฮ้ยมันเหมือนอะมันเหมือนมากเลยทุกคนไม่คิดว่าแบบโดนแสงแล้วจะสวยขนาดนี้เนี่ย เราได้อะไรมาแล้วบ้างอะหนึ่งคือเราได้เจ้าตัว rock chip แล้วก่อนหน้านี้มันบอกว่าต้นไม้ใหญ่แล้วมันบอกว่าเดินตรงไปจะเห็นแสดงว่าต้นไม้ที่พี่หลงนั่งอยู่เมื่อตะกี้มันมีเหรอรีบไปก่อนที่ใครจะเจอเร็วทุกคน โอ้โหพี่หลงพลาดมาได้ไงแล้วทุกคนไม่ตะโกนบอกพี่หลงหน่อยสิบอกพี่หลงเลยนะพี่หลงจะรีบหาเลย ต้นไม้ใหญ่ค่ะพี่หลง โอ้โห เนี่ยเราอะ ผิดพลาดนะเนี่ยผิดพลาดนะเนี่ยไม่ได้นะต้องตะโกนบอกนะ นี่ไงใหญ่จริงโห ใหญ่จริง แล้วอยู่ตรงไหนอะเนี่ย อะไรนะทุกคนอยู่ที่พี่หลงนั่งเมื่อกี้เลยเอาจริงดิพี่หลงมองไม่เห็นเลยเนี่ยไหนอะที่นั่งเมื่อกี้ตรงนี้ไง เฮ้ย ของจริงอุ้ยมีใยแมงมุมด้วยทุกคนเห็นปะ เห็นใยแมงมุมปะ เห็นปะมันขยับขยับอยู่เนี่ยตรงเนี้ยเนี่ยใยแมงมุมเนี่ย เฮ้ย acid base ได้ acid base มาแล้ว มหาสมบัติ ในที่ที่สวยขนาดนี้เนี่ยนะเขาบอก4ชิ้นชิ้นแรก rock chip ชิ้นที่2 blade ชิ้นที่3 acid base ชิ้นที่4ก็ต้องเป็น bit ratchet อะ ratchet อยู่ไหนเฮ้ยแต่ถ้าได้ ratchet bit มันก็ต้องไม่ได้เพราะมัน4ชิ้นหรือว่า มันจะเป็น รุ่นแบบ เทอร์โบ เฮ้ยแล้วคำใบ้ข้อที่5ล่ะหมุนหมุนเร็วไวหน้าประตูทางเข้าไงที่เจ้าลืมมอง หน้าประตูทางเข้าที่เจ้าลืมมอง ประตูทางเข้าฝั่งนู้นเลยนะ โหแล้วเดินมาไกลด้วยไปทุกคน ออกตามหาชิ้นส่วนชิ้นสุดท้ายหมุนหมุนเร็วไวหมุนหมุนเร็วไวหน้าประตูทางเข้าที่เจ้าลืมมอง หน้าประตูทางเข้า ที่เจ้าลืมมองทุกคนคิดว่าจะเป็นตรงไหนจะเป็นตรงที่ตั๋วจ่ายเงินเหรอหน้าประตูทางเข้าที่เจ้าลืมมองไม่รู้แหละออกสำรวจก่อนแล้วกันใครจะไปรู้เผื่อบางทีคำใบ้มันอาจจะผิดก็ได้ถูกปะ โหทุกคน สวยมากๆจริงๆนะทุกคน สวยจนลืมหาสมบัติไปเลยอะ และนี่คือหน้าทางประตูนะทุกคน โหทางเข้าเขาทำละเอียดมากนะทุกคนดูดิ ทุกคนจะเห็นว่าเขาเขียนว่า กรมใช่ไหมกรมศิลปากรเนี่ยอันนี้จะชัดหน่อย กรมศิลปากร2530 2530เป็นอิฐที่เขาเพิ่งทำมาเหรอหลายปีอยู่นะ ตั้งกี่ปีแล้ววะ สวยมาก แล้วเขาบอกว่าแบบ ทางเข้าที่เจ้าลืมเหรอ เหนื่อยเนาะ ร้อนด้วย ประเทศไทยเรานี่มี unseen อะไรเยอะอันนี้ไม่ใช่ unseen ดิอันนี้น่าจะเป็น สิ่งที่ทุกคนน่าจะเคยรู้กันอยู่แล้วแต่อาจจะไม่เคยมานะ อะอะไรนะอยู่ข้างหลังพี่หยงไหน มันอยู่ตรงนี้ตั้งแต่แรกเลยใช่ไหม ตกเลย เทอร์โบอยู่นี่ทุกคนเฮ้ย คุณได้รับบีบเทอร์โบมาหนึ่งอันพี่ลิงคิดว่าไงเจี๊ยก เจี๊ยกเจี๊ยก อ๋อก็เหมือนที่พี่ลิงพูดนั่นแหละพูดอะไรไม่เห็นรู้เรื่องเลย <laughs> นอกจากที่จะมีปราสาทที่สวยขนาดนี้มีรถไฟที่ มีสแตมป์ที่น่ารักเฮ้ยลืมให้ทุกคนดูเรื่องสแตมป์เลยใช่ปะเดี๋ยวเขาจะเปิดจำหน่ายเห็นถามพี่เขาแล้วแหละว่าเขาจะเปิดจำหน่ายไอ้สมุดที่ไว้สำหรับเก็บสแตมป์ไหมนะสแตมป์คืออย่างเงี้ยน่ารักมากเป็นสแตมป์ที่น่ารักมากๆเลยเดี๋ยวรอเขาประกาศใครมีความรู้เรื่องสมุดเก็บสแตมป์รถไฟนะคะบอกหน่อยนะคะและสิ่งที่เราได้ชิ้นแรกคืออะไรทุกคนจำได้ไหมใช่นั่นก็คือล็อกชิปเราได้ล็อกชิปมาก่อน ล็อกชิปที่เป็นเหล็กจะเป็นชิ้นแรกของพี่หลงเลยก็ได้ที่มีล็อกชิปที่เป็นเหล็กนะชิ้นแรกที่เจอ ล็อกชิปเหล็กแล้วก็ชิ้นต่อมาที่เราเจอเขาบอกว่ามันจะเป็นทองแบบสะใจอันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็คือเบส ตัวนี้ที่เราได้มา และเจ้าเบสตัวเนี้ย มันไปอยู่ตรงประตู ใช่ตรงประตู ต้นไม้ใหญ่ก็คือเจ้านี่ Acid Blade ตัวนี้นะ ก็สีทองเหมือนกัน และชิ้นสุดท้ายชิ้นนี้ คือ บิดเทอร์โบนะ เกลียวเป็น Y เฮ้ยเกลียว Y ของแท้ แล้วเกลียวตรงกลาง จะเรียบไปเลยนะ ของแท้ และนี่คือเวลา ที่ทุกคน รอคอย นั่นคือการประกอบร่างเจ้าชิ้นส่วนที่เราตามหาหรือสมบัติที่เราเปิดแง้มออกมา แล้วว่าแต่มันประกอบยังไง ใส่อันนี้ โอเค เสียง โอ้เสียงชัดแน่นมาก และเราก็จะได้เจ้าตัวนี้แล้ว นั่นก็คือ วัฟเฟิล ว่าแต่ชื่อทางการชื่ออะไรล่ะเนี่ย พี่หลงไม่แน่ใจชื่อทางการเท่าไหร่ ถ้าใครรู้กรุณาคอมเมนต์บอกพี่หลงหน่อยนะ แล้วเราก็ได้มันมาแล้วนะจ๊ะ กับเจ้าวัฟเฟิลสมบัติที่โดนท้าทายให้มาตามหาที่ลพบุรีแล้วพี่หลงเจ้าไปแข่งไง หรือใครมี combo ที่ถูกต้องสำหรับเจ้าตัวนี้ บอกพี่หลงหน่อย เอ้ยเอ้ย สายปริศนาโทรมา ฮัลโหล